เดินอ้อมหลังเลยครับ
นำผู้เสียหายในกรณี OPPO แล้วก็ realme เนี่ยมาแจ้ง กล่าวโทษนะครับต่อพนักงานสอบสวนกองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับ มีอยู่ 2 ประเด็นก็คือในส่วนของเรื่องกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนะครับในการที่ติดตั้งแอปนะครับแล้วก็พร้อมสินเชื่อที่ไม่ได้รับอนุญาตในส่วนของการดำเนินการขอสินเชื่อนะครับซึ่งมีผู้เสียหายเนี่ยตอนนี้จากปรากฏเป็นที่เป็นข่าวเนี่ย ร้องเรียนมาที่สภาเนี่ยประมาณ 192 รายนะครับก็แบ่งแยกออกเป็น2ส่วนก็คือความผิดต่อคณะกรรมการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ2เนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องการทวงถามหนี้ที่ผิดกฎหมายในการที่มีการกู้ยืมเงินนะครับก็จะมีการนำผู้เสียหายแล้วก็ร้องทุกข์กล่าวโทษวันนี้ทางคณะกรรมการข้อมูลส่วนบุคคลก็จะมารับเรื่องนะครับในการที่จะดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ก็ <coughs> ในส่วนของ การที่เรามาแจ้งความหรือว่ามากล่าวโทษที่กองสอบสวนกลางเนี่ยก็ต้องการให้ดำเนินคดีในส่วนที่เป็นอาญาแต่ในส่วนที่เป็นทางแพ่งเนี่ยสภาเนี่ยมีเจตนาที่จะคุ้มครองสิทธิ์แล้วก็หาหนทางในการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายทุกคนซึ่งเราวางแผนที่จะดำเนินคดีนะครับในบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับซึ่งตอนนี้เราอาจจะยังไม่เปิดเผยชื่อแต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็มีปรากฏในตามภาพสื่ออยู่บ้างแล้วว่าเป็นใครบ้างแล้วก็ ถ้าเราไปดูจริงๆแล้วเนี่ย เจ้าของเครื่องหมายการค้าของแอปเนี่ย เป็นบุคคลที่อยู่ต่างประเทศนะครับแต่ก็มีการใช้ตัวแทนในประเทศไทยในการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าแล้วก็มีการจดทะเบียนเป็นเจ้าของแอปในลักษณะนี้ซึ่งตรงนี้ก็เป็นบุคคลที่เราจะต้องฟ้องด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าแอปเนี้ยมันมาจากการดำเนินการของเขาการติดตั้งที่เขากล่าวอ้างว่ามีการติดตั้งที่โรงงานแต่อีกนัยยะหนึ่งที่เราตรวจสอบพบมันไม่ใช่แค่ติดตั้งที่โรงงานเราจะสังเกตได้ว่าใครที่ใช้แอป Oppo รุ่นเก่าๆเนี่ย จะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ซึ่งการอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยปรากฏว่ามีการเด้งแอปที่ไม่พึงประสงค์เหล่านี้ขึ้นมาด้วย ตรงนี้ก็เป็นอีกประการหนึ่งที่เขายังไม่ได้ชี้แจง และเราก็คิดว่าตรงนี้ผู้เสียหายมันเยอะมากกว่าที่เขา แจ้งมา ทั้งหมดทั้งมวลผู้เสียหายที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราจะดำเนินคดีในส่วนที่เป็นคดีแพ่งหรือว่าเรียกค่าเสียหายให้กับทุกคนซึ่งเรามีเจตนาที่จะดำเนินคดีแบบกลุ่ม เพื่อให้มีการดำเนินคดีครั้งเดียวแล้วผู้เสียหายได้รับการเยียวยาทั้งหมด ครับ
ในส่วนนโยบายนะครับก็มองว่า ปัญหาเงินกู้นะครับมันค่อนข้างจะมาที่ปลายเหตุแล้วนะครับเพราะว่ามันมีการติดตั้งแอปเงินกู้แล้วก็มีการทวงถามนอกจากมีการเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตราแล้วก็มีการทวงถามหนี้ที่ผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าที่จริงอ่ะต้นเหตุมันคือตัวแพลตฟอร์มนะครับที่ติดตั้งแอปเช่นPlay Store App Store ต่างๆของ ทาง Play Store ที่มันมีการติดตั้งแอปมาก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้มีการตรวจสอบเกี่ยวกับการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลในเครื่องนะครับนอกจากนี้นะครับก็การติดตั้งแอปพลิเคชันมาตั้งแต่โรงงานที่ว่าเนี่ยครับมันก็เป็นการละเมิดสิทธิผู้บริโภคอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าคุณซื้อมือถือมาสมมุติว่า128กิกะไบต์แต่ว่าสุดท้ายแล้วหักพื้นที่ความจุที่ติดตั้งแอปที่มันไม่สามารถถอนการติดตั้งได้ถูกยัดเยียดให้ติดตั้งมาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยครับอาจจะเหลือพื้นที่ในการใช้งานจริงอยู่แค่120กิกะไบต์อีก8กิกะไบต์ที่ควรที่จะได้เป็นพื้นที่ของผู้บริโภคที่จะใช้เก็บข้อมูลเก็บรูปภาพก็ถูกกลืนหายไปในส่วนนี้นอกจากนี้ก็มีการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล ภายในแอปพลิเคชันเหล่านั้นนะครับที่เราอาจจะไม่ได้ยินยอมตั้งแต่แรกหรือว่าการใช้อินเทอร์เน็ตที่บางทีอาจจะมีการ run แอปใน background ที่เราไม่รู้ตัวเลยครับแล้วก็กินอินเทอร์เน็ตผู้บริโภคอาจจะต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ตไปเดือนละหลายสิบบาทจากการ run แอปพลิเคชันเหล่านี้หรือว่าแบตเตอรี่ที่หายไปจากการ run แอปพลิเคชันเหล่านี้โดยที่ผู้บริโภคไม่รู้ตัวด้วยนะครับแล้วก็ปัญหาเหล่านี้อาจจะได้รับการแก้ไขนะครับโดยที่สพทอ.นะครับหรือหน่วยงานรัฐอื่นๆเนี่ยครับควรจะทำงานร่วมกันแบบบูรณาการนะครับคือทางสพทอ.เนี่ยมีกฎหมายที่ดูแลเรื่องแพลตฟอร์มดิจิตอลนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับอาจจะไม่ได้มีการตรวจสอบอย่างเคร่งครัดนะครับเพราะว่าถ้าทุกท่านอาจจะลองเข้าไปใน Play Store แล้วหาแอปเงินกู้นะครับก็จะปรากฏว่ามีแอปเงินกู้ที่ ไม่ได้จะเรียกว่าเถื่อนก็ว่าได้ก็คือไม่ได้รับการขออนุญาตที่ถูกกฎหมายนะครับอยู่จำนวนมากนะครับแล้วก็ทางกสทช.ปัจจุบันเวลาตรวจสอบใบอนุญาต ของโทรศัพท์มือถือรุ่นต่างๆนะครับก็จะตรวจสอบเพียงลักษณะทางกายภาพหรือว่าฮาร์ดแวร์หรือเกี่ยวกับคลื่นความถี่เท่านั้นนะครับแต่ไม่ได้ตรวจสอบลงไปถึงว่ามีซอฟต์แวร์ถูกติดตั้งมาที่ปลอดภัยหรือไม่ก่อนที่จะวางขายในท้องตลาดนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานเหล่านี้ก็อาจจะไม่ควรที่จะ โยนความรับผิดชอบกันไปกันมาแต่ว่าควรทำงานร่วมกันเพื่อ ให้ผู้บริโภคได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็ไม่ถูกละเมิดสิทธิในข้อมูลส่วนบุคคลด้วยครับ
จริงๆต้องบอกว่าไอ้สิ่งที่เขาแถลงมาสิ่งที่เรายังไม่เห็น ภาพที่ชัดเจนก็คือว่า คุณจะเยียวยาผู้เสียหายยังไง อย่างแรกเนี่ยข้อมูลส่วนบุคคลมันรั่วไหลไปแล้ว มันไปแล้วและมันเราไม่แน่ใจว่ามันหลุดไปยังมือของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าแต่ที่เราเห็นเนี่ยมันมีหลายกรณีที่ ถ้าเราสังเกตเห็นในภาพข่าวนะครับโทรมาแล้วอ้างตัวเป็นบุคคล ที่รู้จัก ซึ่งเขาเอาเบอร์โทรมาจากไหนเขาเอาชื่อมาจากไหนเขาก็เอามาจากข้อมูลการติดต่อรายชื่อในมือถือที่ถูกติดตั้งแอปเถื่อน ซึ่งมันเป็นการเข้าถึงข้อมูลโดยไม่ชอบ แล้วก็เอาไปใช้ใน วัตถุประสงค์ที่ผิดกฎหมาย แล้วก็มีผู้เสียหายจำนวนมาก อันนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถึงแม้ว่าคนที่เขาจะไม่ได้ใช้แอป แต่ว่าความเสียหายของเขามันมีอยู่แล้ว เพราะว่าการใช้พื้นที่หรือว่าการใช้อินเทอร์เน็ตอยู่เบื้องหลัง หรือว่าการ ที่มีการใช้เป็นเครื่องมือในการโฆษณา pop-up ขึ้นมาในระหว่างใช้งาน เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องเดือดร้อนรำคาญ แล้วก็เป็นการผิดกฎหมายพรบคอมด้วย ทั้งในมาตรา 11 มาตรา 13 แล้วก็มีลักษณะเป็นการใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิด
จากที่ร้องเรียนตั้งแต่มีข่าวเมื่อวันที่ 11 มกรานะครับมีผู้ร้องเรียนเนี่ยจำนวน100กว่ารายเนี่ยถูกแบ่งแยกนะครับเป็นผู้เสียหายที่มีการกู้เงินไปแล้วนะครับความเสียหายประมาณสัก15 ล้านนะครับแล้วก็ที่ร้องเรียนมาประมาณสัก16 รายนะครับแต่ประเด็นสำคัญที่เราอยากจะเปิดเผยจากข้อมูลที่ผู้เสียหายให้กับเรามาเองเนี่ยในการที่ตัวหลังจากมีการกู้ยืมเงินไปแล้วแล้วมีการชำระเงินเนี่ยมันจะมีลักษณะของบัญชีม้าแล้วก็สิ่งสำคัญคือมันมีบัญชีม้าที่เป็นลักษณะเป็นนิติบุคคลนะครับแล้วก็บริษัททวงถามหนี้ที่เป็นลักษณะนิติบุคคลไทยนะครับแล้วก็เครือข่ายเนี่ยอาจเชื่อมโยงกับต่างประเทศในแง่ของตัวแหล่งทุนนะครับซึ่งเราได้ข้อเท็จจริงมาว่าชื่อบริษัทที่รับ ชำระหนี้นะครับให้กับบริษัทแอปเงินกู้ต่างๆเนี่ยชื่อบริษัทแฟดเปย์นะครับซึ่งเป็นนิติบุคคลไทยนะครับ มีอาคารที่ตั้งอยู่ที่ยูนิลีเวอร์นะครับ เนื่องจากผู้บริโภคไม่ทราบหรอกนะครับว่าแอปเงินกู้ต่างๆที่มันอยู่ถูกติดตั้งในส่วนของโทรศัพท์ที่มียี่ห้อชื่อมีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับความไว้วางใจเนี่ยมาจะมีแอปที่มาหลอกลวงแล้วก็เอามาติดตั้งท้ายที่สุดแล้วผลร้ายของการกู้ยืมเงินลักษณะแบบนี้นะครับมันจะมีการคุกคามในการที่ผู้บริโภคไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ตรงเวลานะครับก็โทรหาคนรอบข้างนะครับบางส่วนเนี่ยเอาข้อมูลนะเราเชื่อนะครับจากการสืบสวนของเราเนี่ยนะครับว่ามีการส่งต่อให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่จะเอาบัญชีรายชื่อที่เขาสามารถเข้าถึงได้นะครับมีการไปหลอกซ้ำนะครับในแง่ของเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยครับ
พอไปในเรื่องของ ผู้เสียหายที่เกี่ยวกับการถูกหลอกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็เชื่อมโยงไปบัญชีม้าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีภาพรวมที่ต่อเนื่องเกี่ยวข้องกัน เราจึงอยากจะให้ หน่วยงานของรัฐทั้งหมดเนี่ยทำงานเชิงบูรณาการอย่างจริงจังเพราะเรื่องนี้ผมมองว่าเป็นการแตกลายธุรกิจของจีนเทาอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าทุกคนติดตามและปะติดปะต่อในแต่ละข่าวที่โดนแล้วเนี่ยจะเห็นภาพชัดเจนว่ามันมีการส่งต่อข้อมูลและมีการเอาไปใช้ข้อมูลในลักษณะที่ เหมือนพูดง่ายๆว่าหลอกลวงหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละซึ่งเรื่องพวกนี้ ทำให้ประเทศชาติเนี่ย สูญเสียเงินเนี่ยอย่างที่เรารู้มาเนี่ยเป็นหลายหมื่นล้านแล้ว
70,000 ล้าน
เงินหลายหมื่นล้านเนี่ยถูกไหลออกไปนอกระบบแล้วเสร็จแล้วเขาก็เอาเงินก้อนนี้ไปพัฒนาระบบในการโกงเรา และในการเอาเงินเข้ามาในระบบในการฟอกซึ่งอาจจะเป็นการกู้ยืม แล้วก็อ้างว่าเป็นการกู้ยืมในระบบเสร็จแล้วก็เอาเงินนั้นมาฟอก มันมีอีกหลายอย่างที่เป็นภาพใหญ่ในเชิงธุรกิจที่ต่อเนื่องเหล่านี้เนี่ย เราเชื่อว่าถ้าพนักงานสอบสวนหรือตำรวจในทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องทำงานกันอย่างจริงจังเนี่ยจะเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วก็เรียนเชิญพี่น้องสื่อและทุกคนเนี่ยช่วยกันแกะแคะเกาทุกอย่างเนี่ยให้มันออกมาแล้วจะเห็นว่ามันเป็นองค์กรสากลมันอาชญากรรมข้ามชาติจริงๆครับ
อย่างที่เรียนให้ทราบว่าในต่างประเทศเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นประเทศจีนหรืออินเดียนะครับหรือสหรัฐอเมริกาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีกฎหมายเฉพาะในการควบคุมแอปโดยเฉพาะนะครับว่าในด้านของเรื่องความมั่นคงอะไรต่างๆนะครับจะต้องมีการคัดกรองหรือไม่ให้มีการตรวจสอบก่อนนะครับซึ่งในส่วนของกรณีเนี่ยเป็นแอปผิดกฎหมายซึ่งหน้าแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าในแง่ของหน่วยงานรัฐเองอาจจะต้องออกกฎหมายมาควบคุมเพื่อให้มีสภาพบังคับนะครับการที่เมื่อวานมีการประชุมแล้วก็มีเสนอในส่วนของเรื่องแนวทาง10ข้อเนี่ยผมว่า ตัวผู้ประกอบการอาจจะไม่ได้ปฏิบัติแล้วก็ไม่มีสภาพบังคับทางกฎหมายครับ
คิดว่าใครควรเป็นเจ้าภาพในการคุมเรื่องนี้คะ
ผมเชื่อว่าในแง่ของเรื่องตัวเครื่องวิทยาคมหรือสมาร์ทโฟนเองเนี่ยน่าจะต้องเป็นอำนาจของกสทช.ที่จะมาบังคับนะครับแล้วก็กระทรวงดีครับ
ค่ะ
แต่จะบอกอย่างนี้ครับถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีกฎหมายขึ้นมาควบคุมแอปโดยตรงแต่เรามีพรบคอมอยู่ที่มาตรา 13 ที่บอกว่าถ้าเกิดว่ามีการเผยแพร่ชุดคำสั่งก็คือ source code เนี่ยนะครับมีการเผยแพร่หรือใช้ชุดคำสั่งหรือแอปพลิเคชันมันคือการเขียน
กระทำ
source code ซึ่งถ้ามีการใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดมีโทษจำคุกและมีโทษปรับเลยทั้งจำทั้งปรับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามีกฎหมายมีเครื่องไม้เครื่องมือใช้พอสมควรเราต้องดำเนินการเลยแต่ไอ้ส่วนไหนที่เราต้องการให้มันมีการวิวัฒน์กฎหมายที่มันเฉพาะทางขึ้นมาเราก็อยากให้มันมีเพื่อความชัดเจนในอนาคต
ที่จริงผมมองว่า Oppo นะครับคือในทางหนึ่งนะครับเป็นบริษัทเทคโนโลยีหรือว่า Tech Company ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ประกอบธุรกิจไปทั่วโลกนะครับคือถ้ามองในมุมว่าเขาต้องการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆในแอปพลิเคชันที่เขาประกอบธุรกิจอยู่เนี่ยเขาใช้เวลาเพียงไม่ถึง 1 สัปดาห์นะครับอาจจะแค่ 1-3 วันด้วยซ้ำในการส่งชุดคำสั่งหรือว่าติดตั้งการอัปเดตแอปพลิเคชันอันใหม่เนี่ยเข้าไปในมือของผู้ใช้งานนะครับแต่ว่าสวนทางกันเมื่อเป็นการแก้ไขปัญหาให้ผู้บริโภคหรือว่าเยียวยาความเสียหายในการลบแอปพลิเคชันที่ผิดกฎหมายเหล่านี้ออกไปนะครับ Oppo กลับใช้เวลา เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณช่วงวันที่ 10 มกราคมใช่ไหมครับแต่ Oppo กลับมีท่าทีว่าจะแก้ไขปัญหาให้เสร็จสิ้นเนี่ยถึงวันที่ 27 มกราคมที่เขาสัญญาไว้กับตอนที่ไปหารือกับหน่วยงานรัฐนะครับซึ่งผมมองว่าในฐานะที่เขามีทรัพยากรจำนวนมากเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่นานเกินไปแล้วก็อาจจะไม่สามารถระงับยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคได้เลยครับ
ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็อยากให้สังคมจับตานะครับก็คือ Oppo ต้องออกมาเปิดเผย ว่าใครคือเจ้าของแอปเงินกู้ การที่ Oppo ช่วยเหลือในการปิดบัง หรือไม่ให้ข้อมูลใดๆเลยเกี่ยวกับเจ้าของแอปเงินกู้เนี่ย มันเข้าข่ายเป็นตัวการร่วมหรือเป็นผู้สนับสนุน เพราะผมเชื่อว่าการที่แอปเงินกู้หรือแอปที่ผิดกฎหมายเข้ามาอยู่ใน fineasy นะครับจะต้องมีต่างตอบแทนกันแน่นอน เพราะคงไม่มีใครให้มาลงในแอปฟรีๆเพราะฉะนั้นตรงนี้การได้ค่าตอบแทนเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมมือให้แอปนี้แสวงหารายได้โดยไม่ชอบหรือไม่ นะครับ Oppo ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าใครคือเจ้าของแอปต้องมาให้ข้อมูลนี้นะครับถ้าไม่ให้เราสันนิษฐานไว้ก่อนว่าคุณคือตัวการร่วมหรือผู้สนับสนุนในการกระทำความผิด
กับผมก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายครับ ที่ ได้ซื้อOPPO ครับ Reno 11F 5G ครับ เครื่องนี้มา ซื้อมาจากที่ Banana IT Future Park รังสิตครับ ทีนี้เนี่ยในจุดของผมเนี่ย ตัวเครื่องนี้ผมไม่ได้ใช้งานมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยผมมีการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยอยากให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ดูเลยครับว่าขอโทษครับ โอเค ได้ครับ โอเค ให้พี่ๆสื่อมวลชนดูครับว่าตอนนี้ในขณะนี้มันไม่ได้มีแค่ในส่วนของแอป fineasy นะครับ อันนี้จะเป็นแอป fineasy ที่ค้างอยู่ในเครื่องนะครับ ยังมีแอปพลิเคชันอื่น อันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่ายืมอย่างมีความสุข ซึ่งลง register เข้ามาในเครื่อง อันนี้ผมงงว่า register เข้ามาได้อย่างไรนะครับ แล้วก็มีแอปพนันออนไลน์อีกหลายแอปเลยที่ผมสันนิษฐานว่า ทาง Oppo และ realme เป็นผู้ติดตั้ง ซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยมันไม่สมควรแล้วเป็นสิทธิของผู้บริโภคครับ ที่ควรที่จะ มีสิทธิ์ในการที่จะติดตั้งแอปเองนะครับ หรือว่าเลือกที่จะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของในส่วนของ Play Store เท่านั้นนะครับ ในส่วนของ App Market เนี่ยที่ผมมองนะครับว่าตัวนี้น่ะถึงจะมีอยู่แต่ไม่ควรที่จะ มีการให้ผู้บริโภคอะครับมาดำเนินการแบบว่าต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยในการใช้งานจึงไม่ได้ดำเนินการใช้งานตัวเครื่องต่อครับ
แอปอะค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ มีแอป fineasy นะครับ แล้วก็มีแอปยืมอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็มีแอปแนะนำเกมนะครับ แล้วก็ Joyful แล้วก็ Golden แล้วก็ RPC 777 ครับ แล้วก็ Mega แล้วก็อันเนี้ย Force Coin แล้วก็ Jelly อะไรเนี่ยครับ มีหลายแอป
อันนี้เป็น
ซึ่งเป็นแอปที่เราไม่ได้โหลดมา
เป็น ไม่ได้ลง ตัวนี้ไม่ลงมีประวัติการลงในแอป
อ่า
Play Store คือผมมาดูประวัติหมดแล้ว
ซึ่งไม่ทราบว่ามันมาพร้อมกันไหมคะ ถ้าดูประวัติแล้ว
ไม่มีคือใน Play Store ไม่มีเลยครับ เนี่ยผมยิน
อันนี้เป็นแอปยัดเยียด
อันนี้คือแอดยัดเยียดเข้ามาเลย
แต่ไม่รู้ว่ายัดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ
แต่ที่
คือถ้าพูดง่ายๆคือเปิดเครื่องออกมาเนี่ยเราเปิดเครื่องมาปุ๊บมัน
มีเลย
อ่า
เด้งเข้ามาเลยใช่ไหมฮะ
เนี่ย ให้ดูเลยครับดูใกล้ๆเลยถ้าเป็นจุดสีเขียวแสดงว่าผมอะยังไม่ได้เปิดใช้งานเลยคือ
อ๋อ
เราซื้อเครื่องมานานหรือยังคะ
ซื้อเมื่อประมาณเดือนมีนาคมครับประมาณช่วงวันที่ 12วันที่12มีนาคมปี67ครับ
ปี 67
ครับผม
แต่ว่าได้ใช้ใส่ซิมใส่อะไร
ใส่ครับใส่ซิม
แล้ว อยากให้น้องเปิดดูนิดนึงในเกมเนี่ยนะมีเกี่ยวกับการพนันด้วย
ขออนุญาตนะครับช่วยเดี๋ยวเปิดเลยขออนุญาตอันนี้เปิดในสื่อในที่แรกเลยนะครับขออนุญาตนะคะ
มีเกี่ยว
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเปิดได้เลยครับ
เนี่ยครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะมีแอปที่เกี่ยวกับการพนันมันควรมีไหมฮะ มันไม่ควรมี
ใช่
เอาถือเฉยๆ
ถือเลยครับ
แล้วไม่ได้มีแค่แอปเดียวนะที่เกี่ยวกับการพนันน่ะลองเข้าไปดูนะฮะ
วันที่ซื้อเนี่ยคือเราได้เคยเห็นไหมคะว่ามันมีพวกนี้มาก่อนไหมหรือจริงๆมันน่าจะมาเห็นตอนที่หลังจากเป็นข่าว
คือผมเห็นหลังจากเป็นข่าวครับเพราะว่าต
ไม่เคยตอนซื้อไม่เคยสังเกตหรือว่า
ัวเครื่องผมไม่ได้สังเกตเลยคือตอนที่เราซื้อเราซื้อให้คุณแม่ใช้งานครับแล้วทีนี้คือไปซื้อพร้อมกันกับคือตัวเครื่องเนี่ยครับ vivo V30 แล้วทีนี้เนี่ย คือตอนนั้นน่ะคือซื้อแต่ว่าเราก็ไม่ได้สังเกตว่ามันมีอะไรยังไงแต่ตอนนั้นการตัดสินใจซื้อคือเราเห็นว่าตัวเครื่องเนี้ยมันคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็อยากจะซื้อให้คุณแม่ใช้แต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
พอเกิดเหตุก็เลยไปเช็คเครื่องแม่
ถูกต้องครับแล้ว
อันนี้คือเครื่องคุณแม่ถูกไหม
อันนี้เป็นเครื่องของคุณแม่แต่ว่าทีนี้คือผมอะก็คือได้ให้เครื่องใหม่กับคุณแม่ไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วตัวเนี้ยก็คือผม
คือเอานี่มาเช็คด้วย
reset หมดเลยเท่ากับว่าตัวเครื่องเนี้ยก็จะไม่มีข้อมูล
ค่ะ แล้วเรามีการกู้เงินในเครื่องนี้ด้วยไหมคะ
ไม่กู้ครับผมไม่ได้กู้เงินครับ
คุณแม่ก็ไม่ได้กด
ไม่ได้กู้ครับ
ทีนี้จะให้ดูกันนิดนึงนะครับ ถ้าใครเห็นตรงนี้ครับผลิตโดย นะครับทุกคนลองซูมดูนะครับผลิตโดยมีชื่ออยู่ และชื่อที่คำว่าผลิตโดยหลังจากผลิตโดยเนี่ยที่เขียนว่า กวางตง Oppo Mobile เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ คือผู้ผลิตและเป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้า fineasy ทุกคนตรวจสอบได้ที่นะครับกรมทรัพย์สินทางปัญญาพิมพ์เข้าไปตรวจสอบแล้วพิมพ์คำว่า fineasy จะพบว่าเจ้าของเครื่องหมายการค้า fineasy คือกวางตง Oppo Mobile ชื่อเดียวกันเลยครับ นะครับส่วนผู้นำเข้าก็อย่างที่เรารู้กันแล้วเขาก็แจ้งไปแล้วก็คือโพสเซฟี่นะครับ ครับ
ได้ครับ
จริงๆอ่ะแล้วถ้าเด็กใช้นี่คืออันตรายนะผมถึงได้บอกว่ามันไม่ใช่ปัญหาปัจเจกนะมันเป็นปัญหาระดับชาติซึ่งถ้าเกิดว่าเยาวชนเนี่ยเข้าไปเล่นเนี่ยก็คือการมอมเมา
อย่างวันนี้เราเอาเอกสารอะไรมาบ้างอะคะที่จะมายื่น
วันนี้ก็เป็นเอกสารที่เกี่ยวกับที่จะกล่าวโทษแล้วก็เป็นพยานหลักฐานส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้เสียหายแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวเราอาจจะมาให้การเพิ่มเติม
งั้นก็ขออนุญาต เรียกร้องผู้เสียหายนะครับเพราะว่าเมื่อวานปรากฏเป็นข่าวอยู่แล้วนะครับว่ามีจำนวนเครื่องที่ติดตั้งแอปนี้ทั้งหมด4 ล้านเครื่องนะครับเชื่อว่ามีผู้เสียหายที่
4 ล้าน
เดือดร้อนในแง่ของเรื่องการกู้ยืมเงินในผิดกฎหมายแล้วก็ทวงถามหนี้ที่ผิดกฎหมายนะครับก็เชิญชวนให้ผู้เสียหายเนี่ยมาร้องเรียนที่สภาองค์กรของผู้บริโภคหมายเลข1502ครับ
ทางเว็บไซต์ฮะทางเว็บไซต์กับเพจ
ก็เว็บไซต์ก็ทาง
tcc.or.th ครับ แล้วก็
แล้วก็เพจ
เพจ Facebook สภาองค์กรของผู้บริโภคครับ
ก็เรียนเชิญนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งคนที่เข้ามาร้องเรียนเนี่ยเราก็จะมีการส่งรายชื่อนี้ในการดำเนินคดีแบบกลุ่มเข้าไปด้วยนะครับก็อยากให้ทุกท่านร่วมมือร่วมใจกันเพื่อเราอย่าไปคิดว่าเราทำเพื่อตัวเองเราการที่เราพยายามสร้างมาตรฐานที่ดีเนี่ยคือการยกระดับมาตรฐานสังคมและก็ไม่ให้คนที่มาเอาเปรียบเราเนี่ยมีพื้นที่ในการเอาเปรียบหรือว่าแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบต่อไปครับ
ครับ ครับวันนี้ก็สภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับก็ มาร้องทุกข์กล่าวโทษกับ ในแง่ของตัวบริษัท OPPO realme ในแง่มีการติดตั้งสินเชื่อความสุขแล้วก็ fineasy นะครับซึ่งเป็นแอปเงินกู้ที่ผิดกฎหมายเพื่อที่จะให้ทางพนักงานสอบสวนนะครับบก.บคบ.เนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อ นำผู้กระทำผิดมาลงโทษนะครับ ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยก็คือพรบห้ามเรียกอัตราดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะครับพรบทวงถามหนี้นะกรณีที่ผู้บริโภคมีไปกู้สินเชื่อแล้วมีการทวงถามหนี้ผิดกฎหมายนะครับอันนี้ก็จะเป็น หลักๆแล้วก็เรื่องพรบ คุ้มครองผู้บริโภคนะครับกรณีที่กู้เงินแล้วไม่ส่งมอบสัญญานะครับแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องในแง่ของเรื่องตัวพรบคอมก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนในการรวบรวมพยานหลักฐานครับ
ดูในประเด็นไหนยังไง
ครับ ครับเมื่อเรารับเรื่องร้องทุกข์กล่าวโทษหรือเรื่องร้องเรียนต่างๆของ กลุ่มผู้เสียหายนะครับ ทางพนักงานสอบสวนก็จะมีการสอบปากคำผู้เสียหายหรือ ผู้ที่ร้องเรียนนะครับ เพื่อให้ครบองค์ประกอบตามที่มีการร้องทุกข์กล่าวโทษในข้อกล่าวหาต่างๆนะครับ แล้วก็จะนำเสนอผู้บังคับบัญชาเพื่อพิจารณาในการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของ พนักงานสอบสวนต่อไป เนื่องจากว่ามันมีหลายข้อหานะครับ ซึ่งเป็น สอบสวนกลางเราก็มีหลายบก.ซึ่งเกี่ยว เรื่องของอำนาจหน้าที่ในการ รับดำเนินคดีนะครับ ก็จะรับเรื่องไว้แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
อย่างประเด็นที่เขาร้องว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแอปเงินกู้หรือการกู้เงินของคนแต่ว่ามันอาจจะเกี่ยวโยงต่อบัญชีม้าหรือแบบประเด็นมันเชิงลึกมากกว่านั้นอันนี้ก็จะได้ด้วยไหม
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่สอบสวนมันมีการสืบสวนแล้วก็มีการ รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ในเชิงลึก นะครับ เพื่อที่จะให้เห็นถึงว่ามีเป็นองค์กรหรือมีกลุ่มบุคคลใดที่กระทำความผิดในลักษณะดังกล่าวหรือไม่อย่างไรนะครับ
อย่างมุมของที่ผู้บริโภคมาร้องก็คือแจ้งความเอาผิดกับทาง OPPO กับทางเอกชนอันนี้เราต้องแบบเชิญเขามาหรือว่าเรียกเขามาสอบหรือว่ายังไงบ้างไหม
ครับเขาเป็นผู้ถูก กล่าวหาหรืออาจจะเป็นผู้ถูกร้องเรียนนะครับก็ต้องมีการเรียกมา แสดงพยานหลักฐานอะไรต่างๆตามที่ข้อร้องเรียนข้อกล่าวหานะครับต้องมีการเชิญมาครับ
เขามีสิทธิ์ปฏิเสธไหมคะ
คงไม่อะครับคงไม่มีสิทธิปฏิเสธเพราะตามกฎหมายเราก็ต้องยังไงก็ต้องมาครับ
ค่ะ
ครับ
หรือถ้ามาแล้วแบบไม่ให้การอะไร
ได้ครับไม่มีปัญหาเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ประเมินดูคดีแบบนี้มันซับซ้อนมากน้อยขนาดไหนไหมคะ
ก็เป็นการลักษณะของ มีผู้เสียหายในวงกว้างหรือเป็นการทำทางเทคโนโลยีนะครับซึ่งต้องใช้ ความรู้ความสามารถในเรื่องของเทคโนโลยีในการสืบสวนสอบสวนก็มีความสลับซับซ้อนพอสมควรนะครับแต่ก็ ทางสอบสวนกลางก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
จะเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายไหนบ้างอะคะของตำรวจ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของตามที่ทางสภาองค์กรของผู้บริโภคได้กล่าวไว้นะครับก็จะมีเรื่องของพรบคอมพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราหมายกำหนดแล้วก็ปว58เรื่อง การทวงถามหนี้ แล้วก็อาจจะเป็นพรบคอมแล้วก็พรบคุ้มครองผู้บริโภคที่ชาติเก่าก็ต้องดูไปทีละเรื่องนะครับตามพฤติการแห่งคดีครับ
จะมีกรอบระยะเวลาที่แน่ชัดไหมอะคะที่จะสามารถเรียกทางฝั่งของ OPPO และ realme มาได้หลังจากสอบปากคำ
อันนี้ต้องขอรวบรวมพยานหลักฐานจากผู้เสียหายให้มากที่สุดก่อนนะครับเราก็ขั้นตอนต่อไปจะเรียก
ใช้เวลานาน
ผู้ถูกกล่าวหาผู้ถูกร้องเรียน ครับ
ทางตำรวจจะมีการเปิดศูนย์เองเหมือนคดีดิไอคอนมีอะไรไหมคะ
อ๋อตอนนี้ขอนำเรื่องไปเสนอผู้บังคับบัญชาก่อนนะครับว่าท่านจะมีการสั่งการในเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
สภาก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะนำเรื่องข้อร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่อง ข้อมูลส่วนบุคคลแล้วซึ่งวันนี้ทาง คณะกรรมการข้อมูลส่วนบุคคลก็มารับเรื่องถึงที่นี่เลยนะครับ วันนี้ท่านก็กรุณามารับเรื่องถึงที่นี่เลยนะครับ ก็จะมีในความผิดในแง่ของเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลในกรณีที่ติดตั้งแอป แล้วก็มีการขอใช้สิทธิ์ในการที่จะเดิมข้อมูลนะครับ บัญชีรายชื่อผู้ติดต่อนะครับ ข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งพฤติการแบบนี้นะครับ แอปเงินกู้ต่างๆเนี่ยเขามีจุดประสงค์ในการขอสิทธิ์ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะต้องให้ทางสคสเป็นคนดำเนินการสืบสวนในทางลึกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะนำผู้กระทำผิดมาลงโทษเช่นกันครับ
เมื่อวานรอผู้ร้องเรียนวันนี้ได้ผู้ร้องเรียนแล้ว
คือจริงๆจริงๆเราเชิงรุกที่เราดำเนินการเพื่อแก้ไขระงับยับยั้งความเสี่ยงแต่แล้วไปแล้วให้เขาพิจารณาในเรื่องการระงับ การที่จะจำหน่ายนะครับ แล้วก็การแก้ไข แต่อย่างไรก็ตามความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วครับในเมื่อมีผู้ร้องเรียนเนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการในการจัดการเรื่องร้องเรียนนะครับ ซึ่งก็จะมีการดำเนินการทั้งในเรื่องการบรรเทาความเดือดร้อนแก้ไขเยียวยาจนกระทั่งถึงการพิจารณาโทษทางปกครองนะครับ เพื่อให้ความเป็นธรรม กับทางผู้บริโภค ให้ดีที่สุดนะครับ
หลังจากนี้ต้องเชิญ OPPO มาชี้แจงด้วยไหมคะเพิ่มเติมหรือว่าแบบ
โดยหลักการพิจารณาทางปกครองแล้วก็จะมีการเชิญครับแต่ว่า คราวนี้จะลงรายละเอียดลึกความเสียหายความเดือดร้อนของผู้บริโภคในแต่ละรายนะครับ เพื่อให้ความเป็นธรรมสูงสุดครับ
ของสคสเองสอบแล้วจะไปจบกันตรงไหน
ก็ต้องเสนอคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญครับ เพื่อในพิจารณาในทางปกครองต่อไป
ผู้เชี่ยวชาญของสคสเองใช่ไหมหรือว่าของ
ใช่ครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณสื่อมากครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ